คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่การลองเสื้อผ้าหน้าผมของนักแสดงจากละครเรื่องสายลับสามมิติซึ่งมีนักแสดงมาร่วมงานด้วยอย่างคับคั่งตั้งแต่รุ่นใหญ่จนถึงรุ่นเล็ก แอะ ชาเลตคะ ดูจากท่าแล้วเนี่ยป้าชักจะไม่แน่ใจว่าหนูมาทำงานหรือว่านอนเล่นอยู่ที่บ้านกันแน่คะเลอ คุณผู้ชมคะ มาว่ากันถึงด้านของพระเอกบ้าง ละครเรื่องนี้พระเอกอย่างพี่ป๋อรับบทเป็นสายลับหนุ่มจอมเจ้าชู้ดังนั้นเสื้อผ้าหน้าผมต้องไม่ธรรมดา คุณพระช่วย
ให้ผ้าพันคอแบบนี้เหรอ นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย ดูปืนซะก่อนครับ พวกเราไม่มีน้อยเลย ตั้งแต่หัวจดเท้า หนวดครับ จอนครับ ขมับผมนี่ปวดไปหมดแล้ว แว่นตา ทรงผมและเสื้อหนัง รัดไปหมดแล้วเนี่ย มันตึงเดี๋ยว เมื่อยขาแล้ว
เมื่อไหร่เมื่อไหร่โอ้ยโอ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่
คุณผู้ชมคะแม้ว่าในช่วงแรก จะมีเสียงบ่นเล็กๆจากพี่ป๋อ แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าพี่ป๋อ ยังไม่คุ้นเคยกับชุดของตัวเอง แต่เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปไม่เท่าไหร่สถานการณ์ก็แปรเปลี่ยนไป
พี่ป๋อหล่อมากค่ะ
พี่ป๋อเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆอะ
คนหล่อใช่จริงด้วยเลยอะ
ชาเลตพูดเลยพี่ไม่ขยับพี่หล่อ
พี่ป๋อฟินสุดแล้วค่ะต้องเป็นพี่ป๋อเท่านั้น
หรือจะเอา ไม่รู้จะดียังไง
แอะแอะอินเกินอินมาก ให้ยิ่งมีคนชมยิ่งอินเข้าไปใหญ่ แอะดูไม่ค่อยบ้ายอเลยนะคะพี่ป๋อ
จักจะมันว่ะ
คุณผู้ชมคะสิ่งหนึ่งซึ่งเจเห็นได้ชัดในวันนี้ ก็คือท่าโพสของสายลับป๋อ เออเออ ต้องกางมือตลอดไม่ว่าจะท่าไหน เอ๊ะพี่ป๋อคะ ท่าเนี้ยเตรียมมาจากบ้านเลยใช่ไหมคะเพ่ คุณผู้ชมคะ การถ่ายภาพในวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่นจนกระทั่ง พระเอก ต้องเจอกับนางเอก
สั่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะต้องไปเล่นเวทเพิ่มซะแล้ว นางเอกไม่ธรรมดา พอไปเท่าไหร่
เอ๊ะเอ๊ะ ดูมันว่าน้ำหนักตัวนางเอก จะแปรผกผันกับความแข็งแรงของพระเอกชอบกลนะคะเนี่ย
อย่าคิดว่าผมแข็งแรงนะครับ